มาพบกับซัพพลายเออร์ของเรานะครับ 14 กระสอบเดือนนี้นะครับ 3 ตัวนี้ พุงป่องเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ พบกับ Dhammada Samun อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำ ขี้วัวหมักนะครับ แต่คราวนี้ในคลิปนี้นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่มีวัวเป็นของตัวเองนะครับ เลี้ยงวัวอยู่ในคอกอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเหมาะกับตรงนี้ เพราะว่าไอเดียเนี้ยผมได้มาจากการที่ผมคุยกับช่างนะครับ ช่างแถวเนี้ยเขามาที่บ้าน ผมเคยให้ตัวน้ำหมักขี้วัวเขาไปนะครับ แล้วเขาทำนอกจากเขาเป็นช่างด้วยเนี่ยเขาก็ทำไม้ล้อมขายนะครับ แกก็เอาอันเนี้ยไปใส่ผสมน้ำนะครับ ให้กับต้นขนุน ที่จะขาย แกก็อุ้ยมันดีมากเลยทำยังไงหรออะไรเงี้ย ช่างเขาก็มาถามสูตรผม ผมก็บอกช่างเขาไป เสร็จช่างเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเคยคุยกับอีกคนนึงเขาเลี้ยงวัวเนี่ยเขาใช้วิธีว่าตัวขี้วัวเนี่ยเรามีคอกวัวอยู่แล้ว น้องทำอย่างนี้เลย เอาจุลินทรีย์เนี่ยใส่ไปในขี้วัวไปเลยในคอกไปเลย ผสมไปเลย แล้วก็ใส่กระสอบมันก็หมักตรงนั้นไปเลย ผมก็เอ้ยไอเดียนี้ดีเหมือนกัน ผมก็เอามาลองทำดูนะครับ ผมก็เลย เห็นว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่มีวัวเป็นของตัวเองนะครับ มีคอกวัวเก็บขี้วัวอะไรเงี้ยเองอยู่แล้ว ถ้าทำตรงนี้ไปเลยเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบหมักแบบที่ผมเคยทำในคลิปก่อนนะครับ ตรงเนี้ยมันก็เหมาะดีนะครับที่จะทำได้ แล้วผมก็คิดต่อไปนะครับว่าช่วงเนี้ยมันก็ เป็นโควิดรอบ2ใช่ไหมครับที่ระบาดเนี่ย มันมีแนวโน้มที่ว่าคนจะตกงานนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ถ้าลองเปลี่ยนมุมมองนะครับว่าบางทีเราอาจจะไม่ต้องดิ้นรนหรือว่าหางานที่อยู่แต่ในเมืองหรือว่า มองหางานอื่นที่เป็นอาชีพเสริมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ กลับมาที่บ้านตัวเองหรืออะไรถ้าเกิดที่บ้านของท่านมีวัวมีไก่มีอะไรต่างๆนานาอยู่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ ได้เฉพาะวัวนะครับ ใช้กับขี้อะไรก็ได้นะครับ ท่านจะมีหมูมีไก่อะไรอย่างเงี้ยท่านก็เอามาหมักลองทำแบบอย่างเงี้ยดูนะครับ ผมมองว่ามันก็เป็นการเพิ่ม มูลค่านะครับ แล้วก็สร้างรายได้ นอกจากจะเก็บขี้วัวเนี่ยเป็นแบบปุ๋ยขายอย่างเดียวเนี่ยก็ลองเอามาหมักไหมครับ เอามาหมักก่อนซุยให้มันละเอียดเราขายของดีขายของที่มีคุณภาพอย่างเงี้ยครับ ลองทำดูนะครับ มันก็จะเป็นอาชีพได้ เวลาท่านโฆษณาขายของอย่างเงี้ยขายปุ๋ยของท่าน ท่านก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นปุ๋ยขี้วัวที่หมักมาแล้วนะ ด้วยจุลินทรีย์ตัวนี้ตัวนี้มีจุลินทรีย์กี่ชนิดอย่างเงี้ยครับ หรือท่านที่ทำขี้ไก่ขี้หมูอะไรต่างๆนานาก็ตาม หรือขี้แพะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองดูนะครับ พอหมักไป ท่านก็มีจุดขายตรงเนี้ยว่าผ่านการหมักมาแล้วด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะหรือจุลินทรีย์ตัวไหนก็ตามที่ท่านมีอย่างเงี้ยนะครับมันก็เพิ่มมูลค่าให้กับ สิ่งที่ท่านมีอยู่แล้วถ้าเกิดยิ่งท่านทำได้เองทำจุลินทรีย์ได้เองขี้วัวท่านก็ไม่ต้องซื้ออย่างเงี้ยนะครับผมมองว่า อย่างน้อยที่สุดท่านไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลักท่านก็สามารถที่จะทำเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับตัวท่านเองแล้วก็กับครอบครัวสามารถที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้ามาในคอกวัวกันก่อนนะครับ เนี่ยครับผมก็ไม่ได้ซุยขี้วัวมา อยู่ นานพอสมควรแล้วนะครับ หลายอาทิตย์นะครับก็ หนาอยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับมาดูอุปกรณ์กันนะครับว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับอันแรกก็คราด เอาไว้โกยนะครับโกยขี้วัวออกมานะครับเอามากองรวมกันเอาไว้ แล้วก็พลั่วนะครับเขาเรียกพลั่วหรือเปล่าไอตัวที่ อันนี้ผมซื้อที่ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ มันจะใช้ง่ายดีนะครับมันจะมีบีบเข้ามาตรงเนี้ยมันทำให้ตักง่ายแล้วก็ตรงด้ามจับเนี่ยตรงเนี้ย มันก็จะ ทำให้สะดวกขึ้นนะครับเวลาเราตักอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จอบนะครับผมจะได้เอามาคลุกเคล้าก่อนนะครับ ตัวเนี้ยโกยขี้วัวส่วนจอบเนี่ยเอามาสำหรับคลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าให้เข้ากับ ตัวน้ำหมักนะครับตัวนี้ก็ตักใส่กระสอบนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับ เตรียม กระสอบหรือว่าถุงอาหารสัตว์ถุงปุ๋ยอะไรเงี้ยนะครับไว้ แล้วก็เชือกนะครับที่จะเอามามัด สำหรับจุลินทรีย์ที่เราจะใช้นะครับในวันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมสกปรกนิดนึงนะแล้วก็สีคล้ายๆน้ำตกนะครับที่เขาใส่ ในก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเนื้อน้ำตกอย่างเงี้ยนะครับก็ จะใช้ตัวนี้นะครับผสมกับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ในปริมาณนะครับประมาณ1แก้วผสมกันเนี่ยก็คือเอาตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับตัวเนี้ยครึ่งแก้วนะครับอันนี้อีกครึ่งแก้วแล้วก็มาใส่ในบัวรดน้ำนะครับบัวรดน้ำขนาดประมาณ10 ลิตรตัวนี้ แล้วก็คนผสมกัน ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเริ่มจากใช้คราดเนี่ย ซุยขี้วัวก่อนนะครับ แล้วก็นำมากองรวมกันนะครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้มาทั้งหมด2กองนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูกองเดียวนะเอากองนี้แล้วกันนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมน้ำจุลินทรีย์กับ น้ำเปล่านะครับน้ำประปาเนี่ยนะครับว่าอัตราส่วนการผสมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับก่อนที่จะเอามาคลุกผสม ตรงนี้เลยนะครับ เราก็จะดูเนี่ยได้2กองอย่างนี้นะครับผมว่าได้น่าจะได้สัก10กว่ากระสอบนะครับตอนนี้ถ้าเกิดแถวนี้เขาขายอยู่กระสอบละ35หรือ40 บาทเนี่ยแหละก็ดีเหมือนกันนะครับมีวัวไว้แล้วก็ประหยัดเงินค่าปุ๋ยนะครับผม ไปดูส่วนผสมกันนะครับว่าส่วนผสมของจุลินทรีย์เป็นยังไงบ้างครับ ทีนี้มาดูวิธีการผสมนะครับมันจะเลอะเทอะนิดนึงนะครับวันนี้เพราะว่าไม่ได้วันนี้หรอกช่วงนี้นะครับเพราะว่าผม จะทำตัว โรงผสมปุ๋ยนะครับ อยู่ข้างๆคอกวัวเลย ก็อาจารย์เต้ช่วยดีไซน์นะครับก็ช่วยกันออกแบบนะครับว่าถ้าเกิดมันอยู่ตรงนี้เลยมันก็ดีนะครับมันจะได้อยู่ใกล้ๆตรงแหล่ง วัตถุดิบของเรานะครับก็คือขี้วัว ทีนี้มาดูนะครับวิธีการผสม อันนี้ผมใส่น้ำไว้แล้วนะครับ ในน้ำมีบัวรดในบัวรดน้ำมีน้ำอยู่แล้วนะครับทีนี้ผมจะใส่นะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วย เข้าไป ครึ่งแก้วนะครับ ประมาณครึ่งแก้วนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวนี้นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับอันนี้เขย่าเรียบร้อยแล้ว นะครับผม ใส่ลงไป นะครับ ให้ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมจะเทลงไปนะครับผสมลงไปในบัวรดน้ำ10 ลิตร วางแก้วไปก่อน จากนั้นนะครับไม้นะครับคน ให้เข้ากันนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะครับไปรดราดที่ ขี้วัวของเรานะครับ1กองที่ทำให้ดูเอาไว้นะครับผม วิธีทำนะครับ เหมือนกันในคลิปที่ผมเคยทำให้ดูเลยนะครับ การหมักขี้วัวนะครับ เพียงแต่ว่ารอบนี้เราเอาใส่กระสอบทีเดียวแล้วให้มันหมักในกระสอบไปเลยนะครับ ไม่ต้องเอามาหมักแยกอีกทีหนึ่ง เนี่ยนะครับ ลดลงไปนะครับ พอได้ประมาณหนึ่งนะครับผม วางไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วคลุกครับ ลมแรงนะครับวันนี้ โอ้ มีเหล็กเส้นติดมานะครับ เนี่ยครับ แล้วก็พอกลับ ไปกลับมาเนี่ยนะครับ จะเห็นได้นะครับว่ามันก็จะเป็นแห้งๆ เราก็คอย เติมนะครับ เติมจุลินทรีย์ อันนี้เป็น บัวรดน้ำอันที่2แล้วนะครับ ผมผสมเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยนะ อีกเขาเรียกว่าอะไร อีกบัวหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะใช้ประมาณ บัวรดน้ำ2อันนะครับ2รอบนะครับผม แล้วก็คลุกครับ คลุกเหมือนเดิมไปนะครับ มันข้อดีคือเราก็ไม่ต้องทำ ถ้าเกิดท่านมีคอกวัวนะครับ ท่านเลี้ยงวัวเอาไว้เองเนี่ย ผมว่าแบบนี้มันก็สะดวกดีนะครับ มันก็ทำทีเดียวเลย มันไม่ต้องไปหมักอีกรอบ ก็เก็บใส่กระสอบไปเลย มันก็หมักอยู่ในตัวของมันเองไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าท่านมีจุลินทรีย์ตัวอื่นนะครับ มีจุลินทรีย์ตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนะครับ เอาเท่าที่เรามีนะครับผม จะใช้ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็ได้นะครับ เพราะว่า จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการย่อยสลายกากอยู่แล้วนะครับ ที่เขาจะเอามาล้างห้องน้ำหรือว่า ล้างคราบไขมันในท่อพวกนี้นะครับ ก็ใช้ได้ดีนะครับผมก็เอามาใช้กับ ตัว ที่ทำในการหมักขี้วัวนี่ก็ได้นะครับ ที่ผมแบ่งออกเป็น2กองเนี่ยนะครับ เพราะว่า ผมจะ ต้องการให้ จุลินทรีย์เนี่ยนะครับ มันคลุกเคล้า ผสมอยู่กับตัวขี้วัวของเรานะครับ ให้มันทั่วๆกัน ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งมันจะได้ ละเอียดมากขึ้นด้วยนะครับ ในการที่จะเห็นว่ามันมีขี้วัวหรือว่ามีเศษอะไรเงี้ยก้อนใหญ่ๆที่ยังแข็งๆอยู่นะครับ เราจะได้ซุยให้มันละเอียดให้ได้มากที่สุด ขี้วัวของเราเวลาเราเอาไปทำ อะไรอย่างอื่นนะครับ เอาไปปลูกต้นไม้เอาไปปลูกผักเนี่ย มันจะได้มีคุณภาพที่ดีนะครับ ไม่เป็นก้อนแข็ง เวลาพืช นำสารอาหารไปใช้นะครับ จะได้ นำไปใช้ได้ ง่ายนะครับ ไม่ต้องรอให้แบบไอตัวแข็งๆเนี่ยมันกระเทาะออกมานะครับ กว่าที่ ตัวพืชเนี่ยจะนำไปใช้ ดูดซึมสารอาหารพวกนี้นะครับ ไปใช้เนี่ย มันก็จะ ไม่สะดวกเท่าที่ควรนะครับ ไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำตรงเนี้ย เราทำเป็นงานละเอียดของเราได้ก่อนตั้งแต่ทีแรกนะครับทำไปเถอะครับ เล็กๆน้อยๆก็ใส่ใจนะครับ สำหรับในส่วนนี้ผมใช้บัวรดน้ำนะครับจำนวน 2 บัวรดน้ำนะครับ ก็ จะเอาประมาณนี้นะครับไม่ได้ว่าเปียกหรือว่าอะไรเหมือนเวลาที่เราทำในผสม ในคลิปที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมจะเอาเก็บใส่ในกระสอบนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเนี่ยมันจะมีน้ำมีอะไรอย่างนี้ออกมา ผมก็เอาแค่หมาดๆนะครับ ตัวนี้จะหมาดๆเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบสีให้เห็นนะครับ ว่าตัวที่คลุกกับยังไม่คลุกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็น ทางขวานะครับ ทางขวาเป็นที่ผสมจุลินทรีย์แล้วทางซ้ายไม่ได้ผสมนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีความที่ดูแห้งๆมากกว่านะครับ อันนี้มันก็จะชื้นๆหน่อย นะครับผมก็จะเอาตัวเนี้ยใส่ในกระสอบไปเลย ให้มันหมักไปเลย ให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเริ่มเอาใส่กระสอบกันเลยนะครับ นี่นะครับก็คือผมโกยไปหมดแล้วนะครับ จากที่มันเป็นกองๆอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ได้มาทั้งหมด 6 กระสอบนะครับ 6 กระสอบก็ได้มาประมาณนี้ ท่านจะใช้จุลินทรีย์ มากกว่านี้ก็ได้นะครับ ใส่เยอะๆก็ดีมันก็ย่อยสลายได้ดีขึ้นนะครับ มันก็จะซุยมากขึ้น ใช้ระยะเวลาในการหมักเท่ากับในคลิปที่ผ่านมาเลยนะครับ ที่ผมเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้ว 30 วันนะครับ คลิปนั้นผมลืมบอกระยะเวลาในการหมักนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยเป็นอย่างสูงนะครับ ก็อันนี้นะครับใช้ระยะเวลาในการหมัก 30 วันนะครับ และหรือนะครับและหรือ ท่านเอามือสอดนะครับ ซุกเข้าไปนะครับ ซุกเข้าไปอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยแล้วมันเย็นนะครับ ถ้ามันเย็นแล้วท่านก็นำไปใช้ได้นะครับ ผม ใช้วิธีอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆอันเนี้ยที่ผมสอดอยู่เนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยครับ แต่ไม่รู้เป็นเพราะว่าอากาศมันเย็นหรือเปล่า นะครับ ก็เนี่ยเอาไปใช้นะครับ อย่างเงี้ย ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับขี้วัว คอกนี้ก็ใช้มีพื้นที่ประมาณ42 ตารางเมตรนะครับ ก็ เดือนหนึ่งซุยเก็บครั้งหนึ่งรอบนี้ได้14 กระสอบนะครับ ก็ประหยัดตังค์ไปได้เยอะ สำหรับท่านไหนนะครับ ที่มีเลี้ยงวัวเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำจุลินทรีย์ ชนิดต่างๆได้เองเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็น ไอเดียแล้วกันนะครับ ที่เราแบ่งปันกันท่านทำแบบที่ผมทำก็ได้นะครับ แล้วท่านก็สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าในการทำปุ๋ยขายได้ นะครับ สำหรับราคาที่ท่านตั้งขายเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าเขาขายกันประมาณเท่าไหร่สมมุติ ขี้วัวกระสอบหนึ่งอย่างเงี้ย มัน35 บาทใช่ไหมครับ ท่าน ลองคำนวณต้นทุนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดท่านขายจุลินทรีย์พวกอย่างเงี้ยอยู่แล้วเนี่ยท่านก็ลองดูว่า จุลินทรีย์1 ลิตรหรือขวดหนึ่งเนี่ยท่านขายอยู่เท่าไหร่ที่ท่านนำมาผสมเนี่ยนะครับ มันปริมาณเท่าไหร่ ท่านก็ลองคำนวณดู แล้วท่านก็ ขายเนี่ยครับเป็นของที่ คุณภาพดีอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของท่านได้นะครับ ก็ ถือว่าเราก็แบ่งปันกันเนอะเพราะจริงๆนะไอเนี่ยผมก็จะทำปุ๋ยขายเหมือนกันนะครับ ก็ ราคาตั้งเอาไว้เนี่ยก็ลองตั้งดูที่มัน ท่านไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับ ก็เอาราคาที่มันสมเหตุสมผล นะครับ ขายคุณภาพขายสิ่งที่ดี ให้กับผู้บริโภคนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนในการทำปุ๋ยหมักขี้วัวของเรานะครับ ก็ใช้ระยะเวลา 30 วันนะครับในการหมักหรือว่าลองสอดมือเข้าไปดูนะครับว่าถ้าเกิดเย็นแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ พยายามทำให้ดีนะครับทำให้ละเอียดผม ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับในคลิปว่าท่านสามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับ ในการทำปุ๋ยขายพวกนี้ ผมเองผมก็จะทำปุ๋ยขายเช่นกันนะครับ แต่ผมไม่ได้มองว่า เราจะต้องมาเป็นคู่แข่งกัน หรือว่าผมจะต้องเก็บงำเรื่องนี้เอาไว้คนเดียวหรืออะไร เรามีอะไรเราแบ่งปันกันนะครับ เศรษฐกิจตอนนี้ก็ไม่ค่อยดี ทุกอย่างมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว การที่เราช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมมองว่า มันก็น่าจะเกิดประโยชน์ได้นะครับ และยิ่งทำให้ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับ ท่านทั้งหลายได้เนี่ย เราก็มีอะไรเราก็แบ่งปันกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนเรื่องของการตั้งราคานะครับ ผม ไม่ค่อยอยากพูดเรื่องพวกนี้เท่าไหร่เพราะบางคนอาจจะคิดไม่เหมือนผมอะไรเงี้ยผมก็มองว่าถ้าเกิดสมมุติเรามีต้นทุนใช่ไหมครับของถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วราคาตลาดเขาขายยังไงในปุ๋ยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ จุลินทรีย์อย่างเงี้ยครับสมมุติท่านขาย1ลิตร20 บาทหรืออะไรก็ตามแต่ท่านใส่ในอย่างเงี้ยอย่างสมมุติของผมอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมใช้ประมาณ600 ลิตร600 ลิตรต่อขวดผมใส่2ชนิดสมมุติผมขายขวดละ20 บาทนะครับอันเนี้ยผมใส่เข้ามา ครึ่งหนึ่งครึ่งขวดนะครับอย่างละครึ่งขวดมันก็ตก ขวดละ10 บาทขวดละ10 บาทใช่ไหมครับเป็น20 บาทสมมุติ ขี้วัวกระสอบหนึ่ง35 บาทแต่ผมทำเนี่ยผมทำได้6กระสอบอย่างเงี้ยเป็นต้นท่านอาจจะบวกระยะเวลาในการหมักสมมุติ30 วันท่านก็คิดวันละบาทไปอย่างเงี้ยนะครับก็จาก1กระสอบที่มันใหญ่ๆเนี่ยท่านอาจจะแบ่งก็ได้นะครับท่านก็แบ่งไปเป็นแค่ครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ท่านทำให้มันดีทำให้ละเอียดกว่าของผมก็ได้ก็ยิ่งดีเลยนะครับก็นำเสนอเรื่องคุณภาพนะครับให้ คนที่เขาใช้เนี่ยเขาได้ใช้ของที่ดีมันเป็นปุ๋ยแบบพร้อมใช้ไปเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าจากที่กระสอบใหญ่ๆเงี้ยแบ่งเป็น2กระสอบ แต่มันมีเรื่องของการหมักมีเรื่องของจุลินทรีย์คนเรามันก็มีต้นทุนถูกไหมครับถ้าทำแล้วเจ๊งท่านก็อย่าไปทำนะครับทำอะไรก็ไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับการตั้งราคาก็ตั้งให้มันสมเหตุสมผลไม่ใช่ว่าเราทำตรงนี้แล้วเราก็จะไปตั้งราคาถล่มคนอื่นเขาหรืออะไรเงี้ยเราโดนเอาเปรียบเราก็ไม่ได้ชอบใช่ไหมครับก็อย่าไปทำเช่นนั้นนะครับทำอะไรก็ยุติธรรมนะครับทั้งกับตัวเองและกับผู้อื่นหวังว่าคลิปนี้นะครับจะสามารถเป็นประโยชน์ทั้งสำหรับท่านและกับผู้อื่นได้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูคลิปนี้มาจนจบและสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนนะครับมีความสุข นะครับในปีใหม่ในปี 2564 นี้นะครับแล้วก็มีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมตลอดไปครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ